พื้นที่และแหล่งที่อยู่หากินของสัตว์ป่าที่มักจะชอบเข้าไปมั่วสุมกันอยู่เป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามโป่งต่างๆที่อยู่ในกลางผืนป่าลึกเมื่อผ่านกาลเวลาหลายสิบหลายร้อยปีก็จะมีโป่งพวกนั้นเกิดขึ้นอยู่หลายที่ทั้งโป่งที่เกิดขึ้นมาใหม่และโป่งร้างมากมายพรานส่วนใหญ่ที่มักจะพากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าจุดมุ่งหมายก็มักจะเป็นพื้นที่โป่งที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆนี่เองเมื่อโป่งแห่งไหนมีพรานเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่บ่อยครั้งสัตว์ป่าก็จะพากันหนีหายไปยังโป่งแห่งใหม่อีกสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอยู่แบบนั้นซึ่งพรานส่วนใหญ่ที่เข้าไปหากินในผืนป่าต่างก็รู้กันดีก็เลยไม่มีทางที่จะพลาดที่จะล่าสัตว์ป่าตามที่ตนเองต้องการได้ชาวบ้านที่ปลูกสร้างบ้านเรือนอาศัยอยู่ตามไหล่เขาหรือว่าชายป่าหลายพื้นที่ต่างก็พากันเข้าไปใช้ประโยชน์จากผืนป่าทั้งหาของป่าและล่าสัตว์ร่วมกันมานานและต่างก็รู้ดีถึงภัยอันตรายที่มีอยู่อย่างมากมายในผืนป่าแต่ก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ด้วยประสบการณ์และความรู้ที่สั่งสมและสืบทอดต่อๆกันมาหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธหรือว่าวิชาอาคมที่พรานส่วนใหญ่หรือแม้แต่ชาวบ้านบางคนต้องมีติดตัวกันอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเพราะถือว่าวิชาอาคมเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับสังคมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนๆมาเนิ่นนานตั้งแต่ดึกดำบรรพ์โน่นในสมัยก่อนพรานบางคนก็อาศัยอยู่ในกลางป่าลึกโดยที่ไม่เคยออกไปพบปะเข้าสังคมกับใครเลยก็มีโดยการที่เข้าสังคมรวมกลุ่มหรือเป็นหมู่บ้านยังไม่มีความสำคัญกับการดำรงชีวิตมากนักในสมัยนั้นต่างจากการที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดหาเลี้ยงชีพไปวันๆเท่านั้นเองโดยที่ส่วนใหญ่นั้นก็ไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไรเลยด้วยว่าธรรมชาติมีให้กินให้ใช้อยู่อย่างไม่จบสิ้นไม่มีอดไม่มีอยากไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือว่าหยูกยาสมุนไพรจึงไม่แปลกที่จะเข้าป่าไปพบเจอกับชาวบ้านที่อยู่ตามป่าตามเขาห่างไกลจากแหล่งชุมชนอื่นๆไม่เว้นแม้แต่พรานเฒ่าที่แต่เดิมก็มีครอบครัวมีลูกถึง2 คนหลังจากที่แต่งงานอยู่กินกับเมียก็ได้ย้ายเข้าไปตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ในกลางป่าลึกด้วยการยึดอาชีพล่าสัตว์และหาของป่าหาเลี้ยงครอบครัวของตนเองซึ่งต่อมาก็ได้มีลูก2 คนจนเติบใหญ่และก็ได้สืบทอดอาชีพการหาของป่าและล่าสัตว์ไปจากผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปมีครอบครัวอยู่ในถิ่นฐานอื่นซึ่งก็อยู่ในละแวกผืนป่าเดียวกันนั่นไม่ได้ไกลกันมากนักพรานเฒ่าก็ยังอาศัยอยู่กับเมียกลางผืนป่าลึกเพียงลำพังแค่2 คนลูกทั้งสองก็ได้แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเยียนไม่เคยขาดชีวิตของพรานเฒ่ากับเมียก็มีความสุขดีไม่มีอะไรขาดไม่มีอะไรเกินวันเวลาล่วงผ่านไปจนพรานเฒ่ากับเมียผมเผ้าขาวโพลนไปด้วยความชราแต่ก็ยังไม่ยอมย้ายออกจากผืนป่าไปอยู่ร่วมกับลูกกับหลานตามที่ลูกหลานได้ขอร้องเอาไว้โดยความที่แกไม่คุ้นเคยกับคนหมู่มากชอบความเงียบสงบในผืนป่าเสียมากกว่า ลูกๆหลานๆก็เลยจำต้องยอมปล่อยให้แกอาศัยอยู่ในผืนป่าแบบนั้นชาวบ้านหรือแม้แต่พรานที่พากันเข้าไปหาของป่าและล่าสัตว์ต่างก็พากันเรียกขานเฒ่าสองผัวเมียนี้ว่าเฒ่าผมขาวเป็นที่รู้จักกันทั่วเมื่อมีคนแวะเวียนผ่านเข้าไปสองเฒ่าชราผมขาวก็ต้อนรับขับสู่หาน้ำหาท่ามาให้ดื่มเป็นมิตรที่ดีกับทุกคนแม้จะไม่ชอบคนหมู่มากก็ตามแต่เมื่ออยู่ในเรือนชานของตนก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ไกลจากเรือนชานของสองเฒ่าผมขาวก็จะมีโป่งที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ตั้งแต่สมัยที่พรานเฒ่าผมขาวยังหนุ่มแน่นก็ยังเคยเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่แถบนั้นประจำจนสุดท้ายก็พาลูกเมียมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆกับโป่งนั่นเองเพื่อจะได้ทำมาหากินได้สะดวกเมื่อเวลาผ่านไปสัตว์ป่าก็ได้ย้ายไปหากินยังโป่งแห่งใหม่พรานเฒ่าผมขาวถึงได้ตามไปด้วยทุกที่จึงได้รู้ว่ามีโป่งอยู่แถบไหนของผืนป่าบ้างส่วนโป่งร้างนั่นต่อมาชาวบ้านจึงได้เรียกกันว่าโป่งอาถรรพ์เนื่องจากว่าเป็นโป่งที่มีความเก่าแก่มากที่สุดและมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมามากมายไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าและพรานที่ต่างก็พากันเอาชีวิตไปทิ้งจนนับไม่ถ้วนก่อนที่จะปล่อยทิ้งร้างสัตว์ป่าก็ไม่พากันย้อนมาหากินอีกเลยส่วนพรานที่เคยพากันเข้าไปนั่งห้างไม่ต้องพูดถึงเพราะต่างก็เคยเจอประสบการณ์ร้ายๆกันมามากมายส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องลึกลับที่มองไม่เห็นและบางสิ่งบางอย่างที่คาดไม่ถึงแต่เรื่องพวกนั้นไม่เคยเกิดขึ้นกับพรานเฒ่าผมขาวเลยแม้แต่น้อยเรื่องนี้คงจะมีเพียงแค่เฒ่าผมขาวเท่านั้นที่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหากสาวไปลึกๆก็จะรู้ว่าพรานเฒ่าผมขาวผู้นี้แต่เดิมก็เป็นลูกหลานของพรานที่มีวิชาอาคมแก่กล้าคนหนึ่งในถิ่นนั้นซึ่งพรานรุ่นหลังๆอาจจะไม่รู้เพราะแกได้ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในผืนป่าเสียนานอาถรรพ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่โป่งร้างนั้นจึงไม่สามารถจะทำอะไรกับพรานเฒ่าผมขาวได้ในผืนป่านอกจากพรานที่คุ้นเคยเห็นหน้ากันอยู่บ่อยๆก็จะมีพรานต่างถิ่นแวะเวียนผ่านเข้าไปบ้างเป็นเรื่องปกติซึ่งพรานต่างถิ่นเหล่านั้นก็ล้วนแต่ไม่คุ้นเคยกับผืนป่าจึงมีการแวะเวียนเข้าไปนั่งห้างอยู่ยังบริเวณโป่งร้างนั่นอยู่เป็นประจำแต่ก็ไม่เคยมีรายใดที่เล็ดลอดจากอาถรรพ์ที่พรานเจ้าถิ่นต่างก็เล่าลือกันมานานแม้แต่รายเดียวโดนดีจนพากันหนีกระเจิงไปทุกรายจนเมื่อเวลาผ่านไปหลังจากโป่งร้างนั่นถูกปล่อยทิ้งร้างไว้เนิ่นนานสัตว์ป่าก็เริ่มแวะเวียนเข้ามาหากินอีกแม้จะไม่มีมากมายเหมือนแต่เดิมแต่ก็ยังพอให้ล่ามาเป็นอาหารได้อย่างไม่อดอยากทำให้พรานเฒ่าผมขาวไม่ต้องเดินเท้าเข้าป่าลึกไปหานั่งห้างยังโป่งแห่งใหม่ที่อยู่ห่างไกลและทิ้งเมียที่แก่ชราเอาไว้เพียงลำพังล่าสัตว์เพียงแค่ครั้งเดียวแกก็สามารถอยู่ได้เป็นครึ่งเดือนก็เพียงพอที่จะกินกับเมียแค่2 คนได้ระหว่างนั้นก็ยังมีพรานที่รู้ข่าวได้แวะเวียนมานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่บ้างเพราะว่าพรานบางคนไม่เคยมีประสบการณ์พบเจออาถรรพ์อะไรที่โป่งร้างนั่นก็ไม่ได้มีความรู้สึกกลัวแต่อย่างใด ซึ่งพรานส่วนใหญ่ก็มีวิชาอาคมติดตัวกันอยู่แล้วเมื่อครั้งแรกเข้าไปไม่เจออาถรรพ์น่ากลัวอะไรก็จะมีครั้งต่อไปเรื่อยๆที่มีพรานผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปนั่งห้างที่โป่งร้างนั่นแม้ว่าจะอยู่ไม่ไกลจากเรือนชานของเฒ่าผมขาวมากนักแต่เสียงปืนก็ไม่สามารถเล็ดลอดเข้ามาถึงได้ด้วยความที่เป็นผืนป่าหนาทึบพรานที่พากันเข้าไปล่าสัตว์ในผืนป่าก็ใช่ว่าพรานทุกคนจะรู้จักและคุ้นเคยกับพรานเฒ่าผมขาวแต่อย่างใดพรานสองคนพี่น้องรุ่นราวคราวเดียวกันกับลูกๆของพรานเฒ่าผมขาวได้พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ที่โป่งร้างนั่นอยู่ 2-3 ครั้งไม่เคยรู้จักหรือว่าพบเจอกับพรานเฒ่าผมขาวมาก่อนจนเมื่อถึงเวลาที่พรานเฒ่าผมขาวจะต้องเข้าไปนั่งห้างล่าสัตว์อีกครั้งแม้ว่าจะมีเรือนชานอยู่ในกลางผืนป่าแต่บริเวณที่อยู่อาศัยนั่นไม่เคยมีสัตว์ป่าเล็ดลอดผ่านเข้ามาให้เป็นอันตรายหรือให้ล่าแม้แต่ตัวเดียวทุกครั้งที่พรานเฒ่าเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าที่โป่งร้างหลังจากที่ยิงสัตว์ป่าได้แล้วแกก็จะหามเอาสัตว์ป่าที่ล่าได้กลับมาเลยในช่วงกลางดึกครั้งนั้นหลังจากที่เดินเท้าเข้าไปนั่งห้างตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเพื่อรอเวลาให้สัตว์ป่าเข้ามาหากินซึ่งโป่งร้างนั่นใช่ว่าจะเป็นโป่งเล็กๆมันมีขนาดใหญ่โตถึงขนาดว่าอีกฝากฝั่งนั้นมองกันไม่เห็นเลยทีเดียวซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับพรานสองพี่น้องนั่งห้างอยู่ทางฝั่งนั้นด้วยเมื่อท้องฟ้ามืดมิดลงความเงียบสงบก็ลงมาเยือนยังไม่มีสัตว์ป่าลงมาให้เห็นแม้แต่ตัวเดียวช่วงเวลา 2 ทุ่มกว่าๆถึงเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าและการเคลื่อนไหวของสัตว์ป่าใกล้เข้ามาที่โป่งแสงจันทร์ก็พอเล็ดลอดลงมาพอให้มองเห็นความเคลื่อนไหวของสัตว์ป่าพวกนั้นได้แต่สัตว์ป่าพวกนั้นดันพากันลงไปหากินใกล้ๆกับบริเวณที่พรานสองพี่น้องนั่งห้างอยู่ทำให้มันอยู่ไกลจากนั่งห้างของพรานเฒ่าผมขาวแกไม่สามารถที่จะยิงสัตว์ป่าพวกนั้นได้ในระยะหวังผลนั่งรอจนแล้วจนรอดมันก็ไม่เล็ดลอดผ่านเข้ามาใกล้บริเวณที่แกนั่งห้างอยู่ผ่านไปจนถึงเกือบตี 3จึงได้ตัดสินใจปีนลงจากนั่งห้างของตนเองเดินดิ่งข้ามไปยังอีกฝั่งของโป่งซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นพรานสองพี่น้องที่นั่งห้างอยู่ก็ยังไม่ได้ยิงสัตว์ป่าแม้แต่ตัวเดียวด้วยความใจเย็นเมื่อเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มของพรานเฒ่าผมขาวใกล้เข้าไปบริเวณนั่งห้างของตนเองด้วยลักษณะผมที่ขาวโพลนของพรานเฒ่าและยาวลุงลังพรานสองพี่น้องคิดว่าเป็นสัตว์ป่าแปลกๆที่มีลักษณะพิเศษที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนด้วยความที่มองเห็นไม่ชัดเจนจากแสงจันทร์ที่สลัวสลัวจึงได้ยกปืนของตนเล็งลงไปแล้วก็สับไกเสียงดังสนั่นกระสุนปืนของสองพี่น้องพุ่งแหวกอากาศตรงดิ่งเข้าไปประทะกับร่างของพรานเฒ่าจนหงายหลังพึงแม้กระสุนปืนจะไม่สามารถทำอะไรพรานเฒ่าผมขาวได้แต่กระนั้นก็ได้ทำให้รู้ว่านอกจากตนแล้วก็ยังมีพรานคนอื่นๆที่เข้ามานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่บริเวณนั้นด้วยพรานเฒ่าผมขาวจึงได้ใช้วิชาอาคมของตนเองลุกพรวดพลาดพลิกร่างขึ้นมา กลายเป็นร่างของไอ้ลายพาดกรพุ่งกระโจนตรงดิ่งมาที่ต้นไม้ที่พรานสองพี่น้องมัดห้างอยู่พร้อมกับปีนป่ายขึ้นไปบนนั่งห้างอย่างรวดเร็วโดยที่พรานสองพี่น้องไม่ทันได้ระวังตัวมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ไอ้ลายเสือสมิงโผล่อุ้งเท้าขึ้นไปบนนั่งห้างนั่นแล้วถึงได้ตกใจพากันร้องเสียงดังลั่นแต่ก็ยังช้ากว่าอุ้งมือของร่างเสือสมิงที่ตะปบกระชากเอานั่งห้างของพรานสองพี่น้องพังลงไปที่พื้นร่างของพรานทั้งสองตกกระทบพื้นเสียงดังตุบส่งเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดและตกใจร่างเสือสมิงของพรานเฒ่าผมขาวก็ได้กระโจนตามลงไปแต่ไม่ได้ทำร้ายพรานสองพี่น้องแต่อย่างใดปล่อยให้พรานทั้งสองวิ่งหนีกันสุดชีวิตจนหายลับเข้าไปในป่าตรงดิ่งไปทางเรือนของพรานเฒ่าผมขาวเองราวๆครึ่งชั่วโมงพรานสองพี่น้องถึงได้มาโผล่ที่เรือนของพรานเฒ่าผมขาวซึ่งบัดนี้ยายเฒ่าซึ่งเป็นเมียของพรานเฒ่าผมขาวได้ตื่นขึ้นมาและจุดตะเกียงรอเพราะเป็นปกติหลังจากที่พรานเฒ่าล่าสัตว์ได้แล้วจะต้องกลับมาในทันทีแต่แทนที่จะเห็นร่างของพรานเฒ่าผู้เป็นผัวกลับเห็นร่างของพรานสองพี่น้องวัยรุ่นลูกวิ่งตรงดิ่งขอความช่วยเหลือตรงมาที่เรือนพร้อมกับเสียงที่ร้องลั่นแต่คำว่าเสือสมิงเสือสมิงมาตลอดทางที่พรานสองพี่น้องคิดว่าเป็นเสือสมิงก็เพราะว่าที่หัวของเสือลายพาดกรตัวที่โผล่ขึ้นไปบนนั่งห้างขนบนหัวของมันยาวลุงลังขาวโพลนไปหมดซึ่งมันผิดปกติของเสือทั่วๆไปที่จะมีขนยาวและขาวโพลนแบบนั้นผิดกับลักษณะของลายพาดกรที่ลำตัวของมันจึงเข้าใจได้ว่าเสือตัวนั้นต้องเป็นเสือสมิงแน่ตามที่เคยได้ยินมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ของตนเองเมื่อเข้าไปถึงเรือนของแม่เฒ่าก็ได้รับการปลอบใจจากแม่เฒ่าจนเริ่มหายหวาดกลัวไปผ่านระยะไปเพียงแค่10 กว่านาทีร่างของพรานเฒ่าผมขาวก็เดินดิ่งแบกปืนฝ่าความมืดตรงมาที่เรือนเมื่อเห็นลักษณะผมขาวโพลนของพรานเฒ่าทำเอาสองพี่น้องต้องตกใจอีกครั้งแต่เมื่อเห็นรอยยิ้มของพรานเฒ่าผมขาวที่ส่งยิ้มให้พรานทั้งสองพี่น้องก็รู้สึกแปลกใจและใจเย็นขึ้นมาบ้างพอเฒ่าผมขาวหลังจากทักทายแล้วก็พาพูดคุยไปเรื่องอื่นๆโดยที่ไม่ได้พูดถึงเรื่องเสือสมิงตัวนั้นอีกเลยแม้ว่าพรานสองพี่น้องจะถามอยู่ 2-3 ครั้งด้วยความแปลกใจแต่เมื่อเห็นว่าพรานเฒ่าผมขาวไม่ได้ว่าอะไรจึงไม่กล้าที่จะถามไถ่อะไรอีกได้แต่เก็บเอาไว้ในใจลึกๆเท่านั้นด้วยความสงสัยว่าพรานเฒ่าผมขาวผู้นี้น่าจะเป็นผู้เดียวกันกับเสือสมิงที่ปีนขึ้นไปกระชากเอานั่งห้างจนพังลงมาหากว่าเป็นจริงอย่างที่คิดเฒ่าผมขาวผู้นี้ก็คงจะไม่ได้คิดเอาชีวิตของตนทั้งสองเพราะว่าตนทั้งสองนั้นได้ยิงแกก่อนหากว่าเป็นเช่นนั้นคงไม่มีชีวิตรอดกลับมาได้ดูจากลักษณะท่าทางนิสัยพ่อเฒ่าผมขาวกับแม่เฒ่าดูเป็นคนที่มีอัธยาศัยมิตรไมตรีดีเสียอีกจนน่านับถือทำให้สองพี่น้องนั่งพูดคุยกับพรานพ่อเฒ่าสองผัวเมียอยู่จนถึงรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นก่อนที่จะแยกย้ายกันไป และไม่ได้ย้อนกลับมาที่โป่งร้างแห่งนั้นอีกเลย มีแต่เรื่องราวที่นำไปเล่าขานให้กับชาวบ้านหรือว่าพรานคนอื่นๆได้ฟังเท่านั้น แต่ไม่ได้บอกว่าเรื่องอาจจะเกิดขึ้นมาจากพรานเฒ่าผมขาวผู้นี้แต่อย่างใด เมื่อได้ยินคำว่าเสือสมิง โป่งร้างแห่งนั้นก็เลยกลายเป็นโป่งร้างอาถรรพ์ต่อไป ไม่มีพรานหรือว่าชาวบ้านกล้าที่จะย่ำกายเข้าไปใกล้อีกเลย คงมีเพียงแค่พรานเฒ่าผมขาวเท่านั้น ที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่า แต่เพียงผู้เดียวตั้งแต่บัดนั้น